โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ อยู่กับส้มนะคะ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวเลยนะคะ รีวิว ตัวหนึ่งนะคะที่แบบ ตอนนี้ซาร่านะคะ ก็เปิดมีน้ำหอมเปิดตัวมานะคะ ก็ แล้วก็น้ำหอมมันจะลด นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้แบรนด์ซาร่าก็จะลด ในเกี่ยวกับเสื้อผ้าด้วยนะคะ ก็จะลดอยู่นะคะ แล้วก็ไปเจอตัวนี้ค่ะทุกคน น้ำหอมตัวนี้นะคะ ก็คือของซาร่านะ มันมีชื่อว่า Violet Blossom จริงเป็นคนที่ชอบสีม่วงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับสีม่วงๆก็คือ Violet ขวดแบบดีงามมากนะคะ นี้ก็คือ อยู่ที่ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ มิลนะคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นสีม่วง Violet Blossom นะคะ ขวดใหญ่ค่ะ จัดขวดใหญ่มาเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบตัวนี้นะคะ Violet Blossom เนาะ ก็ จะหอมแบบหอมหวานๆนะคะทุกคน ให้ดูนะ หอมหวานๆหอมแบบหอมแบบหวานนะคะ ต้องมีเก็บนะคะ แล้วตอนเนี้ยเนี่ยค่ะ Violet มันเป็นข้างหน้าเขียนว่า Violet Blossom นะคะทุกคนเห็นชัดไหม อ่า Violet Blossom นะคะ ลองไปตำลองไปจัดกันดูนะคะ มันลดราคานะคะ อันนี้ลดแต่ลดไม่มากนะทุกคน คือลดราคาอยู่ แล้วก็ มันเป็นแบบ หอมหอมอ่ะ จะบอกได้เลยนะคะว่าซาร่าเนี่ยคือตามที่แบบมีประสบการณ์มานะคะ แล้วก็ดูตามรีวิวนะ คือซาร่าทำน้ำหอมดีมากค่ะ ซาร่าทำน้ำหอมดีมากค่ะทุกคน คือ อ่าทำตามแบบเหมือนแบรนด์ดังๆนะคะ แต่ราคาเนี่ยคือราคาแบบจับต้องได้ราคากันเองนะคะ อ่ะหนึ่งในนั้นก็คือ Violet Blossom ลองไปลองไปแบบ หาหาซื้อดูนะคะ คือดีงามมากๆนะคะ ควรค่าแก่การเก็บไว้นะคะสำหรับ สาวๆที่รักน้ำหอมนะคะ ลองไปดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หอม หอมจริงๆ